ที่ดินวิวภูเขาบรรยากาศดีติดถนน 3 ด้านวิวภูเขาแบบเต็มลูก อยู่ใกล้บ่อน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ รับประกันน้ำไม่ท่วม และมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวา พิกัดจังหวัดราชบุรี อำเภอปากท่อ ตำบลทุ่งหลวง ห่างจากถนนดำเพียง 100 เมตร แปลงนี้มีเพื่อนบ้านรับรองไม่เปลี่ยว ดินดี น้ำดี เหมาะกับการทำเกษตรมากๆ ใครที่ตามหาที่ดินราคาไม่แพง และมีขนาดพอเหมาะพอดี แนะนำแปลงนี้เลยจ้า เจ้าของขายถูกมาก ราคาไร่ละ 390,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0987974455 พรรวินอสังหาพร้อมรับสายจ้า